เอาละฮะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Ananmoney นะฮะวันนี้พูดถึงเรื่องกิจกรรมนะครับผมที่มีทั้งรุ่น AirDrop นะครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเตรียมลิงก์ไว้ให้นะครับผมไปเข้าลิงก์กันเลยนะครับอันแรกนะครับผมเร็วๆนิดนึงนะครับผมคือ Pancake Swap ใน Twitter นะครับสามารถที่เข้าลิงก์ผมก็ได้ไปดูตัวอย่างนะครับผมก๊อปรูปมานะ แล้วก็หานะครับผม Pancake อยู่ไหนนะครับผม บอกสถานที่เขาด้วยนะครับเขาบอกว่าให้หาสถานที่แล้วแฮชแท็กเขานะครับผมแล้วก็ สิบ ผู้โชคดีนะครับผมจะได้รับนะผมแชร์นะครับสิบ random ห้าร้อย prize pool นะครับผมก็ราวๆห้าสิบ ดอลนะครับผมเอามากินหนมได้นะฮะกิจกรรมแพนเค้กก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะผม recheck ดีนะฮะ ถ้าตัวผมเองเช็คอะไม่มีปัญหานะครับผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมไม่เคยมีปัญหากับตัว recheck ของผมนะครับผมแล้วก็ดูดีๆนะทวิตเตอร์ของ Pancake หนึ่งจุดหก ล้านนะครับผมโอเคเสร็จแล้วหนึ่งนะไปต่อนะครับผม อันที่สองนะครับผมในตัว Checker Free Node นะครับผมซึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับผมการทำ Free Node Sui มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองใช้ดูก็ลองดูได้นะครับผมซึ่ง ทาง Scale ทรีเนี่ยค่อนข้างที่จะรายละเอียดดีนะฮะอันนี้มาพูดเฉยๆให้ฟังเฉยๆครับผมว่ารูปแบบการทำเป็นยังไงนะผมยังไม่ได้เปิด node ให้ดูนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอคอมเครื่องใหม่ของผมก่อนนะครับผมเครื่องนี้ใช้ไม่ได้นะฮะมัน บางอย่างของผมมันไม่เร็วพอนะครับผมซึ่งก็ต้องรอกันไปแต่จริงๆแล้วการเปิด node ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะที่คุณจะสามารถหารายได้ได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาพูดในคลิปต่อๆไปกันนะครับผม ต่อมาในส่วน Daily Airdrop นะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเป็น Mingo Airdrop นะค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างใช้ได้นะครับอันนี้คือการที่จะเป็นการ ย้ายนะ Deposit ยู เอส ดี ซี นะครับหรือ Ethereum นะครับผมในจำนวนที่ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะใช้จริงๆหรืออยาก swap จริงเนี่ยก็ลอง recheck ให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าในส่วนแอปเนี่ยมันเป็นแอป ใหม่นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะ deposit การฝากนะครับผมการถอนนะครับผมใน pool ได้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่แต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ประมาณหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ซี นะครับผมโดยประมาณนะครับผมแล้วก็ วิธีการ swap เนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณเข้ามาอ่านตรงนี้น่าจะทำได้นะครับผมอันนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ใช้เยอะเกินไปนะครับผมสำหรับการที่อยากจะให้คุณทำนะครับผมสำหรับใครอยากดูอยากลองก็มาดูได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับอันนึงนะฮะ พิมพ์ไปด้วยนี่ไปด้วยนะครับผม โอเคครับ AirDrop Alpha นะครับผมที่มีเกิดขึ้นมานะปัจจุบันนี้นะครับผมที่เราต้องลุ้นกันนะมี Sui Layer Zero นะครับผมอันนี้แน่ๆนะครับผม Arbitrum นะ zksync นะครับผม C เอ่อ ซี เค อี เอ็กซ์ นะครับผม Onomi นะครับผม แล้วก็ Shardum Shardeum นะครับผม Starkware นะครับผมแล้วก็ Ceramic กับ Gitcoin Gitcoin ขออภัยโอ้ยหวัดขึ้นแล้วก็ D-Bank นะครับผมซึ่งสามารถทำได้หมดนะครับผมส่วนที่สามารถทำได้มันก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ด new project เนี่ย มันมีทั้งตัวที่มีโทเค็นและไม่มีโทเค็นนะครับผมแล้วก็มีตัวหนึ่งที่มีตัวที่โอกาสในการรุ้นรับนะครับผมอันนี้ก็มาเอาให้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับในนะในหน้าปัจจุบันนี้จนถึงอนาคตนะครับผมอันใกล้นะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับ สิบเจ็ด AirDrop ที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วก็จะมีส่วนของที่ไม่มี AirDrop นะครับผมกับมี AirDrop นะนี่ก็มาเปิดคร่าวๆก่อนนะครับผมมันจะมีบางอันที่ไม่มีโทเค็นให้คุณนะครับผมในการรับ AirDrop แน่นอนนะครับผมซึ่งก็ต้องไปหาอันนี้กันเองนะฮะ คือบางบางตัวต้องบอกกันนะครับผมบางตัวเนี่ยมันไม่มี AirDrop ให้คุณนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยเข้าไปดูแล้วบอกเฮ้ยมี AirDrop ทุกตัวเลยไม่ใช่นะครับผมอันนี้ก็มาพูดคร่าวๆเฉยๆนะครับผมสำหรับตัวที่ไม่มีโทเค็นในตัวเองนะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม ต่อเรื่องนิดนึงนะครับผมใน Giveaway ที่เกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของ Giveaway Comment นะครับผมที่สามารถทำได้นะก็เป็นส่วนของการแจกนะครับผม ถามว่าเราต้อง recheck ให้ดีนะครับผมเพราะว่าเอาตรงนะผมพูดเลยนะจากใจนะผมว่าหลายหลายครั้งนะครับผมพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ดู recheck ให้ดีนะครับผมเราอาจชิบหายได้ไม่รู้ตัวนะครับผม เนี่ยเราต้องเข้าไปดูดีๆนะผมว่าเฮ้ยมีมีเจ้าไหนบ้างวะที่ติดตามแล้วก็เข้าไปติดตามเขานะครับผมซึ่งอันนี้ย้ำนะครับย้ำเตือนนะครับผมว่ายังแบบ ถ้าตัวใหญ่ไม่เข้าไปติดตามเนี่ยเราหลีกเลี่ยงนะครับผมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย แอปตอบบาง ต้องบอกทำปลอมเยอะนะทำปลอมเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมรุ้นนะครับก็มาร่วมรุ้นได้นะครับ retweet นะครับผมแล้วก็แท็กแล้วเข้า Discord นะครับผมไปที่ Proof Comment Channel นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสของคุณนะแต่แน่นอนบางอย่างผมไม่ได้แนะนำแบบเต็มร้อยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะในบางส่วนนะครับผมสำหรับใครที่อยากทำก็ลองไปลุ้นดูได้นะครับผมแต่แน่นอนถ้าเขาจะขอลิงก์อะไรแปลกๆจากคุณคุณจะใส่เข้าไปนะครับผมมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแจกเงินก็คือแจกเงินก็คือแจกเงินนะผมไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมใน Holograph นะครับผมส่วน Holograph ก็อยู่ในส่วนของอ่า ซี เค เดี๋ยวนะขออนุญาต เดี๋ยวเปิดแป๊บนึงนะฮะ Holograph อันนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปใช้นะครับผมแต่แน่นอนนะส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คือมันยังไม่ได้เปิดแบบเต็มรูปแบบขนาดนั้นนะครับผม Connect Wallet ได้นะครับมีอ่า Clear ได้ Mint ได้นะครับผม ที่บอกยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบเนี่ยมันยัง ต้องรอเดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะขอใช้บัญชีสองนะครับผมเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด สวิตนะครับผม เป็นกอรี่นะครับ นานเว้ย Holograph นะครับ use cryptography นะครับผมซิกใส่ wallet ของคุณ wallet ของคุณ owner ของคุณ verify นะครับผม owner นะครับผมซึ่งดูให้ดีๆนะผมบางทีเนี่ยบางอันมันไม่ได้ work ขนาดนั้นที่เราจะเข้าไปใช้งานนะครับผมอันนี้ก็มาลองดูนะครับผม New Collection นะครับเปิดได้เลยนะครับผมนี่จะมี Glory Mumbai Fuji นะครับผมซึ่งสามารถเข้ามาใช้ได้นะ ก็จะเป็นการ ต้องใช้คำว่ามิ้นออกมานะครับผมก็จะมีการ bridge นะครับผม select NFT ของเรานะครับผมที่มีอยู่ในกระเป๋าของเรา จากการที่เรา มิ้นออกมานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมในส่วนนี้ผมไม่ได้มี Goerli ในส่วนของ ในส่วนของกระเป๋าที่ใช้นะครับ เดี๋ยวขอดูว่ามีฟูจิในกระเป๋าป่าวะ จะไม่เล่าว่ามีไหม เราสามารถใช้ได้นะครับผม ตอนนี้มีให้เลือกอยู่เดียวมี Enable Loyalty ด้วยนะครับผม ใส่ได้ ใส่ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ใส่เยอะว่ะ เราเซฟได้นะครับผมเราก็จะมี new NFT กดป้อมอ่ะใส่เข้าไป choice เข้าไปนะครับผม สามารถ drop ไฟล์ได้นะฮะ นี่ก็มาทำให้ดูนะครับผมทำแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับผมอาจจะแบบทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเร็วไปหรือเปล่านะครับผมจริงๆไม่เร็วไปขนาดนั้นนะครับ อ่าใส่อย่างรวดเร็วนะครับ I have mint save นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมเราได้ NFT มาตัวหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งเราทำอะไรกับมันไม่ได้ เราต้องมิ้นนะครับผม deploy จะเป็น Fuji นะครับผมอยู่ในส่วนของ Avalanche นะครับ Aave นะครับผมซึ่งผมคิดว่าผมมีอยู่ในกระเป๋าสองผมหรือเปล่า ชิบหายกูไม่มีเหรอเดี๋ยวขอลองเซ็นชื่อดิมีได้ป่าวะ อ่าจริงด้วยผมผมไปขอแป๊บหนึ่งขออนุญาตนะฮะแป๊บหนึ่ง Fuji testnet Frasense พยายามอย่าประมาทนะครับผมเพราะว่าทุกส่วนที่ผมทำผมค่อนข้างที่จะ save ตัวเองมากๆนะครับผมในระดับหนึ่งเลยนะ ผมไม่ค่อยอยากให้ใครประมาทในการใช้งานนะครับ ใน Frasense ผมมีตรงนี้ผมไม่มี request สอง Aave ตอนนี้ request มันค่อนข้างลดลงไปเยอะนะฮะโอเคเรียบร้อย ดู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 โอเคครับ deploy ใหม่อีกรอบหนึ่ง มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ นี่ผม อ่าโอเคมาแล้ว นี่ขนาดไม่เร็วนะเนี่ย ให้ลองใช้ทุกตัวนะครับเท่าที่สามารถใช้ได้นะครับของตัว zksync นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆตัวนะที่มีโอกาสลุ้นรับนะครับอันนี้อยู่ในเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจอยู่ใน Layer ศูนย์ หรือ zksync วะ ทำหลายตัวเกินแล้วจะเป็นงงๆนิดหน่อย deploy เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็กด clear NFT อีกรอบก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้เรามีเรียบร้อยแล้วเราก็มา bridge ได้นะครับ select select NFT นะฮะ กดป้อมบ้างเดี๋ยว เอ่อรอแป๊บนะครับ status ก็เกิดขึ้นนะครับผมไหนมาแล้ว NFT นะครับผมโอเคมาแล้วโว้ย NFT เดี๋ยวเด deploy Goerli deploy อันนี้ deploy จริงๆ deploy ได้หลายตัวนะครับผมอยู่ที่เรานะครับใน collection ของเรานะครับ มันไม่ขึ้นมาเว้ย แสดงว่ามันยังไม่นี่มาแน่เลย คือ NFT ผมมาแล้วนะฮะเนี่ยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเรียบร้อยแล้วด้วย อืมฮึอืมฮึอืมฮึเราสามารถดูได้ใหม่นะครับผม เรามินอีกรอบหนึ่งนะเผื่อกดอันนี้โอเค กดเข้าไป ถือว่าช้าอยู่นะ บางทีเรา deploy ปุ๊บเราบางทีเราไม่ได้กดในส่วนนี้นะครับผม อัดแก๊สเข้าไปครับเยอะๆฮะ มีอะไรให้อัดเข้าไปครับ เงินฟรีฮะ เราอัดเข้าไป แต่เสียพลังงานไฟฟ้าครับ เราคิดอย่างนั้นก็ได้ครับผม เราโหลดนิดนึงนะครับผมค่อนข้างน่าใช้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองใช้ก็มาลองใช้ Holograph ได้นะครับผมตอนนี้ยังเป็นตัว testnet อยู่นะครับผมแนะนำนะครับ อย่าไปใช้ Goerli นะครับผม testnet Holograph โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งอ่าอันนี้ก็รายละเอียดนะครับทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวผมมาพูดถึงรายละเอียดของมันอีกทีนะ ตอนนี้มันมีอ่ามินออกมานะครับ bridge ได้สร้างขึ้นมาได้จาก เอ พี ไอ เอส ดี เค นะครับผมเอาง่ายๆคือมันสามารถสร้างในหลายๆ channel ใน chain ได้นะครับผมถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับผมในการที่สร้าง use case สัก use case หนึ่งนะครับผมทั้งตัว Ethereum Polygon แล้วก็ Aave นะครับผม Avalanche นะครับผม Avax Avax ติดว่ะติดเขาว่า Aave เว้ย Avalanche นะครับผมโอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง bridge ให้ดูนะฮะผมอยากจะ bridge ให้ดูนะครับผมเพราะว่าโอเคมาละโอเค next update selection โอเค next เรา bridge ผ่าน Polygon แล้วกันเดี๋ยวนะ bridge collections uh, must first deploy มุมอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นแต่ละอันนะครับผมจำเป็นต้องมี collection ที่เป็น deploy ของมันเองขึ้นมานะครับผมคือหมายหมายความว่าคุณต้องสร้างอ่า deploy ทั้ง สาม อันนะครับผมเอาง่ายๆครับคุณสร้างมาง่ายๆก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับกดเข้าไปในมุมไบนะครับผมแล้วก็กดสร้างขึ้นมาแค่นั้นนะฮะสำหรับการจะขอเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในการขอเหรียญนะครับผมคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมแต่เดี๋ยวผมเชื่อว่าต้องมีคนทำไม่ได้แต่ผมเข้าใจครับผมว่าการเริ่มต้น first case นะครับผมหรือเริ่มต้นครั้งแรกๆของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณนะครับผมซึ่ง Goerli ผมแนะนำว่าต้องไปขุดเหรียญเอานะครับผมมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะครับผมสำหรับชีวิตของคุณนะครับผมซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมกดเข้าไปใน Goerli นะผมจะมี พี เค นะผมกด พี เค แล้วก็ไปมิ้นเอานะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมผมทำไปในตัวนะครับผมจะได้แบบให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนมุมไบผมคิดว่าทุกคนน่าจะหากันได้นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะหาไม่ได้แน่ๆผมก็เลยเข้าไปดูนะครับผมมุมไบ จริงๆแล้วมุมไบอัลฟราฟราเซสนะครับผมก็ ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะ นี่นะฮะ Frases Polygon Technology นะครับผมก็ลองเข้าไปดูนะก็ขอนะครับ Matic นะครับผมใส่เข้าไปนะครับผม testnet ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยแค่นั้นเองครับจบแล้วครับผม จริงๆแล้วในแต่ละส่วนมันค่อนข้างที่จะทำทำง่ายนะฮะถ้าพูดถึงนะครับผมใน submitting confirm จบแล้ว เรียบร้อย เสร็จอย่างรวดเร็วนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้อย่างรวดเร็วครับ อ้อยผิดอันโวย <laughs> เดี๋ยวนะฮะ ผมอยากทำไปแล้วอยากทำให้ดูขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับในตารางที่ผมเขียนนะครับผมจะอยู่ใน Discord นะครับผมแล้วก็อ่า Discord จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เอาจริงๆใน เทเลแกรม นะก็ลองไปดูกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับใครนะครับผมเอ่อ testnet NFT สำหรับใครที่พอเข้าใจนะครับผมก็ลองมาลองใช้ดูได้นะฮะอันนี้ผม deploy ก่อน จะลองบิดให้ดูนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ทุกคนได้รับรู้วิธีการทำนะครับผมน่าจะไม่ยากจนเกินไปในการใช้งานนะครับผมของแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้ผม เอาตัวที่ผมไม่มีปัญหาในการ recheck มาใช้นะฮะ อัดแม่งเข้าไปครับแก๊สครับอัดเข้าไปอย่าไปรอฮะบางทีรอนานเกินแล้วมันก็จะแบบช้าเสียเวลานะครับผม โอเคครับในส่วนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้แล้วล่ะนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปขนาดนั้นนะครับผมต่อมานะครับผมใน Cashmere นะครับผม Cashmere Lab ตอนนี้ก็ยังเป็น วาย อาร์ ที นะครับผมคือคือยังไม่ได้ใช้ถูกใช้งานเต็มๆนะครับผมเป็น เอ่อเป็น เมฟ นะครับผมที่เป็น Dex อ่า Aggregator นะครับผมแล้วก็ Stable Coin Swap นะครับผม โอ้ย ไหนใช้ได้ก็ใช้นะไหนใช้ไม่ได้ก็ช่างแม่งนะครับผมใช้ผมใช้ประโยคนี้นะครับผมคือบางครั้งเนี่ยเราเรา testnet ทุกอันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องบอกกันไว้ก่อน อันนี้ testnet นะครับผม launch app เดี๋ยวผมลอง recheck นะบางอันที่จะเสียเงินผมไม่อยากให้เสียนะผมไม่ค่อยแนะนำนะครับต้องบอกก่อนนะฮะโอเคได้แล้ว deploy again เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวนะครับซึ่งเราสามารถบิดได้เลยนะฮะอันนี้ select select เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอันผิดอัน เลือก Fuji โอเค swap select NFT select NFT เรียบร้อยเลือกปึ้งเข้าไป next เข้าไป แล้วก็เอ่อ collection อ่าลืม deploy อีกแล้วกูโอ้ยเวนเอ้ย เออช่างแม่งเหอะบางทีเราก็ใช้เราก็ช้านะฮะทำงานช้าไปหน่อย นี่ไง แล้วก็ deploy เดี๋ยว อืม new collection choice นะครับผม ดูแบบไม่ค่อยใส่อารมณ์กัน <laughs> ไม่ค่อยใส่อารมณ์กับการทำงานเท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็มิ้นนะครับผม deploy มิ้นในบูมไบนะฮะแค่นั้นเองฮะ อันนี้เป็นทดสอบการใช้งานนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยสำหรับทุกท่านเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอันนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าตัวเองนั้นมันค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่เคยลองอ๋อจำได้แล้วอันนี้คือ Layer Zero นะครับผม มีทำหลายตัวนะครับบางทีก็ลืมๆนะฮะ Layer Zero โอเคครับเรียบร้อยนะครับผม deploy เสร็จแล้วเรียบร้อย Fuji Mumbai Aave เรียบร้อยบิดเราไปบิดได้นะฮะแล้วก็ select NFT เลือกอ่าฮะหนึ่ง ฟังเดี๋ยว กูไม่ได้บินอีกแล้วโอ้ยเวนเอ้ย ชีวิตหนอชีวิต อ่าไปมิ้นก่อน เดี๋ยวนะไม่ใช่นี้ collection อ่า โอเคทดสอบมิ้นนะครับผมนี่ก็ทำการทดสอบให้เรียบร้อยนะฮะ แต่เอาจริงสำหรับ สำหรับการโยกย้ายอ่า NFT นะผ่าน chain เนี่ยมันยังไม่มี มันยังมี test มัน test อยู่แต่ยังไม่มี use case แบบ real use case จริงๆนะครับผมแบบ โอนจริงๆให้เห็นนะครับผมซึ่ง OpenSea น่าจะทำอยู่แหละนะครับแต่ยังไม่ได้แบบโอนแบบชัดเจนนะเพราะว่ามันแยกเป็น chain เป็น chain อยู่นะครับผมไม่ใช่แบบเอา Optimism ย้ายเป็น Ethereum ได้นะทันทีนะครับผมบางทีก็ไม่ได้ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็มาพูดให้ฟังก่อนนะครับอันนี้ next โอเคเรียบร้อยแล้วก็เลือกไอ้ยา ไอ้เวนเอ้ยต้องอัปเดต select bit ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะเนี่ยกูว่า งั้นแสดงว่าตอนนี้ยังบีไม่ได้นะครับผมช่างแม่งเถอะในในเมื่อบินไม่ได้ก็ช่างแม่งนะฮะ ถือคติ อะไรทำไม่ได้เราก็ตัดไปทิ้งไปก่อนนะครับผมแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ลองทดลองใช้นะครับผมก็เอามาใช้กันให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาลองดูว่าเราสามารถใช้ส่วนไหนได้บ้างนะครับผมอ่า One Stop Omnichain ตอนนี้ยังรู้สึกจะยังไม่ได้ยังใช้งานไม่ได้แน่เลยกูว่า เพราะผมกด Launch App แล้วยังไม่ไปอ้าวมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะมาแล้วยัง One Stop Exchange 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 อันนี้อ๋อไม่ใช่นี่มันเป็นตัว Dog Seed ไม่มีอะไร อ่าฮะโอเค Cashmere ยังใช้ไม่ได้นะครับผมอันไหนใช้ไม่ได้ผมยังไม่ได้ลองไปนะครับ โอเคประมาณนี้คร่าวๆอันนี้เป็น Imgu ที่ผมจะลอง test ในส่วนของ Vortex นะครับผมซึ่งตัว Vortex ผมยังใช้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะรอไปก่อนนะครับนี่ Tabera Tabera นะครับผมในการอ่า Mint นะครับผมในการใช้งานของตัว ตัว Tabera ไอ ดี นะครับ Citizen ไอ ดี นะครับผมซึ่งใช้ zksync นะครับผมในการใช้นะฮะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องโอนเงินผ่านเปิด zksync ก่อนนะครับผมอันนี้ค่อยว่ากันนะครับผมในอีกคลิปต่อๆไปนะจริงๆแล้วทำไปแล้วล่ะแต่มันทำไม่ได้นะฮะในคลิปก่อนหน้านี้ ช้าช้าเอาจริงช้า โอเคครับ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะครับผมใน step ต่อต่อต่อไปนะครับผม อันนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับ โอเค มีส่วนไหนอีกว่า อ๋อใช่ ตัวไซที่เอขอวอเทคแม่งยากชิบหายเลยเว้ย เอาจริง ผมต้องไปขอเหรียญแม่งใหม่นะครับผม เอาจริงผมหงุดหงิดนะเนี่ย ผมขอไม่ได้ที่ผมโคตรหงุดหงิดเลยนะรู้ป่ะ บางทีเนี่ยเรา เราไม่ได้เหรียญนะมันจิตใจเรามันว้าวุ่นอะคือเราต้องการเทรดอะเพื่อที่จะเอาไปลงในไอ้นี่ให้เรียบร้อยอะแต่มันทำไม่ได้ไง จิตใจมันเลยแบบบอบช้ำอะบอบช้ำอะ <laughs> อันนี้ครับผมอ่ะเรามันต้องมีค่าใน ยู เอส ที นะครับผมซึ่งเราไม่มีตัว ยู เอส ที ในกระเป๋านะครับผมเราต้องไปขอนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนต้องไปติดตามทำนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวไซมันมีปัญหาจริงๆนะครับผมในการขอเหรียญนะครับผมผมก็ยังไม่ได้นะฮะจิตใจผมนี่แบบบอบช้ำสุดๆนะครับผมขอบอกไว้เลยนะฮะ ก็จะมีคนได้แล้วนะครับผมซึ่งเออโอเคได้ก็ได้วะแต่กูไม่ได้ไงประเด็น โอเคอันนี้ผมขอใหม่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้นะฮะในในในปัจจุบันนะครับ มาขอให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่มันจะ อึ๊บโอเคได้ไหมได้ไหม โอเคได้แล้วหนึ่งถือว่าถือว่าปรับแก้ได้ดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ใส่ในส่วนของ ยู เอส ที นะครับผม อีชิปเป็นขอ ยู เอส ที ตรงไหนฟัง รอนิดนึงนะครับผมในส่วนของการขอ ยู เอส ที นะครับผมอันนี้ผมทำไปเรื่อยๆนะขอเวลาทำนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะมาแจกแจงในคลิปหน้านะครับส่วนนี้ก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดเผยในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมโปรดติดตามกันแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ